ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ เราอยู่ในบริเวณอาคารจอดเอ้ยลานจอดรถของ ของน้ำตกนะคะ เป็นลานจอดรถขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เขาจะมีทางเข้าจะมีคนเก็บค่าจอด ยี่สิบ บาทเลยนะคะ ตั้งแต่ต้น
ถูกกว่าสี่สิบบาท เอาด้วย
เพื่อ คือ ตรงนี้ก็จะมีจุด จอดรับส่งคนที่จะเข้าไปน้ำตกน้ำตกด้วยนะคะ เป็นรถกอล์ฟ หรือจะเดินขึ้นไปเองก็ได้นะคะจริงๆรถกอล์ฟ
เนี่ยเราตกทางขวาได้นะเนี่ย
รถกอล์ฟก็น่าจะมีปริมาณจำกัดอยู่
ไม่แต่ว่าเราไปหาอะไรกินก่อนไหม
เธอเราน่าจะจอดรถตรงนั้นน่ะ เราไม่น่าเชื่อเธอเลย นั่นนะคะ ไม่ต้องไปจอดตรงนี้ยี่สิบบาทนะคะ ขึ้นไม่ได้อีก จะกี่บาทก็ช่างแต่ขึ้นได้อีกนะคะ ไม่ต้องเดินไกลแบบนี้ เราอะบอกเธอแล้วเธอไม่เชื่อเราว่ามันขึ้นมาได้อะไม่น่าเชื่อเธอเลยน่าจะเชื่อตัวเอง ตอนนี้จะไม่เชื่อเธอแล้วเราจะเชื่อตัวเอง
เขาสร้างอะไรอ่ะ
เรารู้อยู่แล้วเชียวเพราะเรามองมาเราก็เห็นว่ามันเป็นลานจอดรถอยู่ตรงเนี้ย
ในร้านจอดรถอีกร้านอยู่ไหน
เต็มเลยดูเสียเวลาต้องไปอีกตั้งหลายที่ เฮ้ย เบื่อ เบื่อที่ต้องแบบมาจอดรถไกลๆแล้วก็ต้องเดินเสียเวลาเวลามีจำกัด เธอเข้าใจไหมอ่ะทำไมเธอไม่เชื่อเราบ้างเธอเชื่อแต่ตัวเองอ่ะ
จ้ะ
เราก็ผิดด้วยที่เราอ่ะไม่น่าเชื่อเธอเลยเราขี้เกียจจะเถียงเธอแล้ว เสียเวลามากอ่ะ
จ้ะ
นี่กว่าเธอจะตั้งกล้องเสร็จนะเมื่อกี้เสียเวลาไปยี่สิบนาที ถ้าไม่งั้นเราขับรถไปถึงเกาะเปิดแล้ว
จ้ะ
โหยเสียเวลา ดูดิที่จอดเพียบเลยข้างบนน่ะ
คือคือไม่เป็นตัวความเลย
น่ะเราเห็นตอนขับเข้ามาเราก็เห็นตรงเนี้ย ฟรีด้วย
นี่ด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นความผิดของเธอ เอาเงินมาคืนเรายี่สิบบาทเลย
ได้จ้ะ ไอ้ที่เงินที่จ่ายไปก็เงินจากเงินเราไม่ใช่เหรอ
เงินเรา
ฮะที่เราให้เธอไป
เงินเรา
เอียงเลย เนี่ยเราขับรถที่สิบบาท
ไปเอารถมาเลย
รถจักรยานยนต์
โกรธแล้วเนี่ย
รถยนต์ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก็ห้าสิบบาทล่มจะตาย เธอรู้ไหมว่า เราโมโหขนาดไหน ฮะ
ฮัลโหล
เราโมโหจนเราต้องกินสลัด
จ้ะ เรื่องเยอะ
เนี่ย ต่อข้างในนี่ก็ได้ ไม่คิดว่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับเราที่สาริกาจะมาเกิดกับเราอีก
เราจะเก็บไปทั้งหมด
เก็บอะไร ต้องกินสละให้ใจเย็นลง
บอกตายก็จะไม่เข้าว่าตายเคยมาแล้ว
นี่สลัดลอยแก้วของโปรดเธอ เอาไปฝากปอไหมคะ
สวยอ่ะใช่
เดินเข้ามาก็จะเจออุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ย เห็นไหมคะ ข้างในก็จะมีกาแฟขาย มีของขายเต็มไปหมด
ใส่แมสแล้วชิดซ้ายมาเลยค่ะ
ผู้ใหญ่สองคนนะคะ คนละสี่สิบบาท
ที่สะดวกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ ท่านใดไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ด้านซ้ายมือเลยครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับ ต้องทำทุกท่านนะครับทำทุกคนเลยนะครับ ระหว่างรอก็เข้าไปเซ็นก่อนได้เลยนะครับ
ไปเข้าชมฟรีนะครับ น้องๆที่ต่ำกว่าสี่ขวบเข้าชมฟรีได้เลยนะครับ
ก็ ต้องเช็คอินด้วยนะคะ เข้ามาปุ๊บแล้วก็ ทางเข้าของน้ำตกพลิ้วเนี่ยสวยมากนะคะ เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยอ่ะ มีความ เขียว เขียวขจี ซื้อเครื่องใหม่หน่อย ฟังแล้ว โอ้ยอยากลงอ่ะ พอเราร้อนเราอยากลงจริงนะ ขึ้นไปไกลใช่ไหมคะ สี่ร้อยเมตรโอเคเธอมาขึ้นเร็ว จ่ายตรงไหนคะ <laughs> เอ๊ะสองคนได้ไหมต้องคันหลังหรือเปล่า เดี๋ยวจ่ายให้นะคะแป๊บหนึ่ง คนละสิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะคือก็จะมีรถกอล์ฟเนี่ยคอยรับส่งคนที่จะ จากจุดสตาร์ทเนี่ยไปยังตรงปลายทางนะคะซึ่งระยะทางรวมกันแล้วก็ทั้งหมดสี่ร้อยเมตรนะคะจริงๆแล้วมันก็เดินได้นะคะคือมันก็มีความเขียวขจีอยู่ แต่ว่าเรา ที่เราต้องขึ้นรถเนี่ยเพราะว่าเราอะ เราเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่ ที่เราต้องขึ้นรถเพราะอะไรเพราะเราต้องไปที่อื่นต่อนะคะ ก็ในบริเวณนี้นะคะก็จะมีจุดเป็นแอ่งน้ำตกเป็นจุดๆเลยนะคะให้ดู แต่ว่าเราจะขึ้นไป ให้สูงที่สุดนี่นี่ป้ายป้ายน้ำตกพลิ้ว มีปลาด้วยปลาพวงเห็นไหม แล้วก็มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะมีที่ทำการอุทยานหันมาดูสิ เออ นี่ ถือถือว่าเป็น option ที่ดีนะคะคือนั่งรถขึ้นแล้วเดินลงดีกว่า ดีปะ
ใช่
นี่นี่เป็นแอ่งๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนขา เดี๋ยวเราจะเดินลงมาเรื่อยๆเนาะมามาแวะตามจุดต่าง
ร้านกาแฟเธอร้านกาแฟ
ๆไหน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 ร้านอะไรอ่ะ
นี่
โอ้ เราต้องกินกาแฟอีกแก้วหนึ่งเพื่อที่จะมี มีกำลังในการ บรรยายทริป เนี่ย
ถึงแล้ว
เอาเงินให้เขาหน่อยร้อยเอ้ยยี่สิบบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทนี่ ขอบคุณค่ะตรงไหนสวยที่สุดคะตรงนู้นใช่ไหม ฝั่งไหนคะ อ๋อโอเค สวยที่สุดคือตรงนี้นะคะน้ำตกเจ็ดสิบเมตร สูงกว่าสาริกาดิ
เขาบอกเดินอีกเจ็ดสิบเมตร
น้ำตกเจ็ดสิบเมตร
เอาเหรอ
หรือเปล่า นี่นะคะเรากำลังจะเดินไปถึง น้ำตกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีศาลเจ้าพ่อด้วยนะคะชื่อชื่อศาลเจ้าพ่อเขาสะปากสะบากเพราะว่าจริงๆน้ำตกเนี้ยมันเป็นมันเป็น มันมาจากเทือกเขาสะบาก ก็เลยเรียกว่า เจ้าพ่อสะบากนะคะ จริงๆนะถ้ามาเข้ามาในนี้นะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะมีน้ำมีของขายทุกอย่างแล้วก็ ร่มก็ไม่ต้องเอามาเพราะว่ามัน ร่มรื่นมาก
ทางซ้ายดีกว่าเธอมันเขาลง
แล้วก็เขาก็ห้ามเอาของกินขึ้นมาข้างบนด้วยนะ มีอะไรก็เอาไว้หน้าอุทยานเลย
ซ้ายหน่อยนะซ้ายหน่อย
เราได้ยินเสียงน้ำตกด้วย คือเสียงน้ำตกมันมาจากทุกทิศทางเลยคือไม่รู้จะไปเดินไปทางไหนเหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ สมเด็จ พระนางเจ้าสุนันทากุมารี โห มีคนเล่นอยู่ข้างล่างด้วย หอตรงนี้ มีปลาด้วย เห็นไหมตรงนั้นน่ะ
เหลือไม่เอาเลย
คนเยอะนะคะช่วงนี้ มีทางลง เราขึ้นไปข้างบนก่อนไหม แล้วมีรูป อนุสาวรีย์ของ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีพระบรมราชเทวีนะคะ เป็นอัครมเหสีเลยนะคะของ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดู แล้วเราก็ขึ้นมาดูข้างบนก็จะมี นี่มี
เตรียมตัวรอดโดนแน่ดิโดนแน่ คนพร้อมจะแต่งแล้ว
เส้นทางศึกษาธรรมชาติด้านบนเดินขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็ อลงกรณ์เจดีย์ คือสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเพื่อเป็นการให้ระลึกถึงว่ามีเคยมาประพาสที่นี่นะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ เห็น แล้วก็เดินมาข้างใน เจดีย์นี่สวยมากเลยเพราะว่า มันปกคลุมด้วยพวกมอสแล้วก็ตะไคร่ค่ะเป็นสีเขียวเลยสวยมาก โอ้ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้ว อันนี้คือน่าจะจุดที่พีคของน้ำตกพลิ้วแล้วล่ะค่ะ คือมันจะน้ำตกมันจะสูงมากอยู่นะแต่มันแต่เราขึ้นมาได้ถึงแค่นี้ แล้วข้างล่างนะคะก็มีคนเล่นน้ำตกเต็มไปหมดเลยอะ น้ำแรงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีป้ายอุทยานไอ้ป้ายน้ำตกอะ บนเทือกเขาสะบาปเนี่ยนะคะ มันจะเป็นน้ำสองสายไหลลงมารวมกันตรงกลาง เห็นไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำตกกันนะคะ ทางเดินลงไปด้านล่างตรงแอ่งน้ำนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้ ระวังลื่นนะเธอ ลงน่าจะยากกว่าขึ้นนะคะมันชันแล้วก็ลื่นด้วย ต้องระวังเลยอะ อังกลัว มีปลาข้างล่างด้วยนะคะ ตรงนี้น่าจะเดินง่ายกว่าเธอมาทางนี้แล้ว แต่ว่ารองเท้าเราไม่เหมาะกับการเล่นน้ำตกอะ นี่นะคะก็จะบอกสถานการณ์น้ำปกติตรงนี้ชื่ออ่างบันไดนะคะ นี่น่าจะเป็นปลาพวง
มันมันก็ดีแต่ข้างหน้าบ้านอ่ะหน้าหาดอ่ะมันไม่ดีนะ
ไม่ได้ลึกมากนะคะ คือจุดเด่นของน้ำตกที่นี่ก็คือเป็นแบบว่ามีหลายๆแอ่งให้เล่นนะคะคนก็จุคนได้เยอะกว่าน้ำตกที่อื่น โอ้ยเย็นมากเลยค่ะ ขึ้นไปไหม เชฟ
เย็นจัด
ผู้คนหนาแน่นมากนะคะ อ่างที่ใกล้น้ำตกที่สุด ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างที่ใกล้น้ำตกที่สุดนะคะ ชื่อว่าอ่างพลิ้วตรงเนี้ย จริงๆก็สวยมากนะ แต่ว่า จำนวนคนอาจจะเยอะเกินไปนะคะ ถ้าอยาก อยู่ต้นต้นน้ำหน่อยก็ต้องมาตรงนี้เลยนะคะ มีปลา มีปลาตรงนี้ด้วยนะคะ ปลาพวง น้ำ น้ำเย็น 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 น้ำเย็นมาก โห น้ำตรงนั้นเป็นสีเขียวเลยอะ เออ เอาภาพนิ่งไหม
แป๊บนึงดิ
สูงมากเลยถ่ายขึ้นไปดูหรือยังข้างบน โอ้ยผีเสื้อ เธอผีเสื้อ ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะคะ กลับจากน้ำตกที่เป็นแอ่งที่สูงที่สุดนะคะ แต่ว่าทางกลับเราก็จะเจอกับแอ่งเล็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีคนเล่นประปราย ต่อไปนะคะ เรากำลังจะเดินลงไปเพราะว่าเราขึ้นรถกอล์ฟมาสิบบาท คนละสิบบาทนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินลงเพราะว่าการเดินลงมันจะผ่านอ่างน้ำตก แอ่งน้ำตกเล็กๆ ตามรายทางเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะได้แวะดูด้วยว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านบนก็มีคนมาปิกนิกนะคะ เอากับข้าวกับปลาขึ้นมากินเยอะแยะเลย แต่ว่าที่อุทยานเขาก็มีวิธีการจัดการก็คือมีการคืนขยะด้วยนะคะ คือช่วงนี้ New Normal เนาะแล้วก็เป็นวิถีการท่องเที่ยวแบบใหม่นะคะ คน generation ใหม่เนี่ยก็ต้องท่องเที่ยวแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ว่าใช้พลาสติกแล้วก็ทิ้งลงไป แต่ว่าเราควรที่จะ ล้างทำความสะอาด เก็บให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะเอาไป รีไซเคิลต่อนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น แอ่งน้ำตกอีกอันหนึ่งที่ น่าจะคนเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปแวะดูว่า สวยหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นแอ่งปลายๆนะคะลงมาจากความชันของน้ำตกนิดหน่อยคนเยอะแล้วก็ปลาเยอะด้วยเพราะว่าน้ำน่าจะนิ่งกว่านะคะ จริงๆแล้ว ที่ตรงนี้ปลาเยอะมากเลย เห็นไหมปลาเต็มเลยตรงนั้นอะ
ก็ปลา อ่า
ตรงนี้ปลาเยอะนะคะเพราะว่า น้ำมันน่าจะไม่เชี่ยวมาก
ตรงนี้เนาะ
ชี้อะไร
นี่ปลา
ปลา
ปลา
มีต้นพลิ้วด้วย ต้นตะเคียนทองต้นพลิ้วต้นจันทร์ หมูปิ้งร้านขายอาหาร อันนี้เรามาดู แวะดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์กู้ภัยนะคะ ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ ก็คือ มาเล่นตรงนี้ดีนะคะใกล้ศูนย์กู้ภัยดีแล้วก็ปลาเยอะด้วยอยากลงไปดูไหม
ปลาลง
ค่อยๆเดินอุ้ยตายตายตาย เธอค่อยๆหน่อยเดี๋ยวตก ปลาเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ ปลามันไม่กลัวคนด้วย ดูดิปลาเพียบเลยอ่ะ คนกินไหมปลาเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
โห เยอะมากจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนนะขอดู น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีแผนที่ท่องเที่ยว อุทยานนะคะของน้ำตกพลิ้วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยน้ำตกพลิ้วนะ น้ำตกพลิ้วอยู่ตรงนี้ น่าจะมีชื่อเสียงที่สุดแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่น้ำตกพลิ้วที่เดียวมันมีน้ำตกคลองนารายด้วยตรงนี้ มี น้ำตก ตอกขนอง คลองคลอง อ่านไม่ออก <laughs> คลองอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้นะเขามีทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ เป็น Nature Trail
อยากเดินไหม
ถ้าเดินศึกษาธรรมชาติน่าจะใช้เวลานานประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
เขาบอกอ่ะ
ใช่ เนี่ยมันบอกอยู่นี่ไง หนึ่งจุดสอง กิโล ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเดินเข้าไปก็จะมีจุด จุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น่าจะสวยนะ ด้านในมีนกมีอะไรให้ดู แต่ว่าเราต้องไปที่อื่นต่อนะคะ
อ่าโอเคโอเค
คือสรุปว่าถ้าเกิดคนที่จะมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วนะคะ คือใช้ระยะเวลารวมทั้งสิ้น แบบถ้ามาเดินเฉยๆเลยแบบไม่ไม่ลงน้ำตกก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดนั่งรถกอล์ฟขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าจะเล่นน้ำตกด้วยก็จะประมาณชั่วโมงกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะมาดูน้ำตกด้วย แล้วก็มามาชมเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ก็คือจะต้องใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสองชั่วโมง เพราะว่ามันมีเส้นทางเทรลเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ยอีก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็น่าสนใจอยู่สำหรับคนที่อยากจะไปศึกษาพันธุ์ชาติเอ้ยพันธุ์ธรรมชาติของพืชของนกของอะไรต่างๆนะคะ ก็มาได้นะคะ แต่ว่าต้องเช็คให้ดีๆนะคะ ว่าเรามาช่วงที่แบบฝนตกหนักหรือเปล่า ซึ่งอาจจะอันตรายถ้าจะเดินป่านะคะ ก็จบเท่านี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราไม่ชอบ